สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิตนะครับวันนี้ช่างกิตมีจัดส่งรถสองคันนะทุกคนเป็นเจ้าตัว พี จี วัน กับเจ้าตัว เอ็น แม็กซ์ นะเดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวเจ้าตัว Yamaha pg วัน น้องใหม่ล่าสุดนะคันนี้เป็นคันแรกนะที่ช่างกิตขายได้นะแล้วก็เป็นคันแรกของสาขานะที่เป็น พี จี วัน นะตั้งแต่เปิดตัวมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรที่แตกต่างที่สวยงามนะครับมาบีบากขนาดเล็กนี่คือช่างกิตสตาร์ทเครื่องนะจะติดอยู่ในลักษณะแบบนี้นะทุกคนเปิดตัวสัญญาณไฟฉุกเฉินได้แบบนี้นะครับระบบไฟเป็นแบบหลอดทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูทางด้านท้ายก็จะดีไซน์เหมือนกันนะทุกคนเป็นไฟท้ายทรงกลมเหมือนกันแล้วก็ไฟเลี้ยวหยดน้ำขนาดเล็กนะเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะทุกคนตัวเสียงเครื่องนะทุกคนช่างกิตฟังแล้วอ่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนฟังเสียงเครื่องนะ ต้องบอกว่าเสียงเหมือนกันกับฟินเป๊ะเลยนะทุกคนไม่มีความแตกต่างนะขับมาเนี่ยไม่รู้สึกถึงรุ่นเลยนะทุกคนปกติแล้วรถแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีเสียงที่แตกต่างกันนะทุกคนแต่เจ้าตัวนี้ก็อย่างว่านะเขาอยู่ในเจ้าตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องตัวเดียวกันก็คือตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ เหมือนกันแล้วก็เสียงเครื่องเหมือนกันนะทุกคนขับมาเนี่ยเราจะจับไม่ได้เลยว่าเป็นเสียง พี จี วัน หรือว่าฟินนะอันนี้เหมือนกันเลยนะทุกคนสำหรับเสียงเครื่องยนต์นะไม่มีความแตกต่างนะครับเดี๋ยวจะพามารีวิวกันอีกรอบนึงนะเผื่อมีใครที่กำลังคิดที่จะตัดสินใจซื้ออยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวบีบากขนาดเล็กนะสำหรับเจ้าตัว All New Yamaha pg วัน นะครับตัวนี้เป็นสีเหลืองนะทุกคนราคาสดอยู่ที่ หกหมื่นหกพันห้าร้อย หรือเปล่าฉันไม่แน่ใจนะอยู่ประมาณนี้นะทุกคน หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย หรือ หกหมื่นหกพันห้าร้อย ประมาณนี้นะอ่าช่างกิตไม่แน่ใจเรื่องของราคานะตัวระบบไฟนะช่างกิตพาดูระบบไฟก่อน ด้านหน้าเป็นไฟทรงกลมนะทุกคนเป็นหลอดไส้นะแล้วก็จะมีเจ้าตัวไฟหรี่อยู่ข้างล่างนะตัว ไฟต่ำไฟสูงเขาอยู่ในหลอดเดียวกันนะอยู่ข้างบนนะทุกคนแล้วก็ซ้ายขวาเป็นไฟเลี้ยวนะก็อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับไม้ไกลก็จะอยู่แบบนี้นะอ่าตัวบังโคลน ตัวนี้ติดกับตัวกระบอกโช้คนะเป็นบังโคลน ตามชุดสีของเขานะทุกคนก็อยู่ในลักษณะที่เป็นคล้ายๆเหมือนบีบากนะทุกคนตัวโช้คมีตัว ยางหุ้มตัวแกนโช้คให้ด้วยนะตัวนี้ป้องกัน อาการกระแทกหรือว่าโดนหินโดนอะไรที่เป็นบาดเลยนะเพราะว่ารถเขาออกแบบมาสายลุยนะทุกคนตัวระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกนะทุกคนด้านหลังเป็นแบบดัมเบรกนะตัว วงล้อเป็นวงล้อสีดำนะทุกคนขอบสิบหกนะถือว่าเป็นล้อแล้วก็เป็นยางที่ ลุยๆนะทุกคนเป็นยางลุยๆยางตุ่มๆลุยๆนะ ไอ อาร์ ซี นะสวยงามมากเนี่ยใครที่ชอบลุยๆนะกระบอกโช้คเป็นสีดำนะด้านหน้าระบบการสะเทือนเป็นแบบ telescopic นะครับ ตัว ระบบ ตัวหน้าจอเรือนไมล์ของเขานะทุกคนก็คือตัวนี้เลยเดี๋ยวสังเกตแกะให้ดู ซิบ อ่านี่รถใหม่จริงๆนะทุกคนกิโลหนึ่งกิโลนะตัวนี้อาจจะเกิดจากการเข็นไปเข็นมานะครับก็จะบอกตำแหน่งตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเกียร์มีตำแหน่งเกียร์ว่างแล้วก็เกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่นะครับด้านขวาก็เป็นตัวเกียร์น้ำมันแล้วก็ไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวไฟสัญญาณเครื่องแล้วก็ตัวไฟสูงนะครับก็อยู่ตรงนี้นะทุกคน ตัวแฮนด์ก็เป็น แฮนด์บาร์แฮนด์ลอยแบบนี้นะทุกคนไม่มี fairing ครอบนะครับแล้วก็มีปุ่มตัดสวิตช์ปุ่มสัญญาณไฟฉุกเฉินแล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะฝั่งทางด้านขวามือด้านซ้ายก็จะมีไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวแล้วก็สัญญาณแต่แล้วก็จะมีตัวไฟกระพริบด้านหน้านะตัวอยู่ตรงนี้นะทุกคนเรากดไฟด้านหน้าก็จะกระพริบนะครับ ตัวระบบกุญแจก็เป็นกุญแจแบบดอกเสียบแบบนี้นะครับให้ไปสองดอกนะก็สามารถ เปิดเบาะได้ด้วยกุญแจนะทุกคนไม่ไม่ใช่แบบว่าเราจะเปิดด้านหน้านะรุ่นนี้ ไม่ได้เปิดเบาะตรงด้านหน้านะทุกคนถ้าอยากเปิดเบาะ จะต้องถอดกุญแจมาเสียบท้ายเบาะตรงนี้นะทุกคนอ่าท้ายเบาะนี้แล้วก็เปิดก็จะสามารถเปิดเบาะได้นะครับเติมน้ำมันก็ต้องเปิดเบาะเติมนะอยู่ใต้เบาะนะครับเบาะจะเปิดได้เฉพาะตอนหน้านะทุกคน จะเปิดได้เฉพาะตอนหน้าตอนหลังจะไม่สามารถเปิดได้นะครับจะต้องใช้ประแจขันถึงสามารถเปิดได้นะครับเบาะเขาจะเป็นสองตอนแบบนี้นะครับอ่าเป็นไงล่ะเจ้าตัว พี จี วัน ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะทุกคน ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องหนึ่งร้อยสิบห้าซีซีเครื่องตัวเดียวกันกับฟินนะทุกคนแต่สีอาจจะแตกต่างกันนะตัวนี้ไม่มีเจ้าตัว fairing ครอบหรือว่าไม่มีเจ้าตัวอาคารกันใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนตัวนี้ก็คือเครื่องเลยนะใครที่ อยากจะใช้ผาดโผนจริงต้องระวังนะทุกคนเพราะว่า อาจจะทำให้ตรงนี้กระแทกได้นะถ้าเราผาดโผนจริงๆนะเพราะว่าเครื่องไม่มีตัวรองตัวกันกระแทกเลยนะครับก็อยู่ในลักษณะเปื่อยๆแบบนี้เลยนะตัวชุดเกียร์ ก็อยู่ในลักษณะแบบนี้นะสามารถ ใส่ได้ง่ายคล่องตัวนะผาดโผนได้นะทุกคนก็เกียร์เป็นเหมือนกันแหละกับเจ้าตัวรุ่นฟินนะเกียร์วนสี่ระดับนะครับตัว สวิงอาร์ม ก็ถือว่าแข็งแรง ดูดีกว่าในตัวรุ่นฟินนะเพราะว่าเขาต้องออกแบบมาให้บึกบึนนะครับตัวโซ่สเตอร์ก็มีอัตราทดที่แตกต่างกับตัวรุ่นฟินนะครับตัวนี้น่าจะให้เป็นสเตอร์ที่ ใหญ่หน่อยนะทุกคนเพื่อจะได้ กระชากดีๆหน่อยนะครับโช้คหลังเป็นโช้คเกลียวสีดำแบบนี้นะครับเป็นโช้คคู่นะลักษณะ เหมือนกับฟินแต่ตัวนี้จะยาวกว่าในรุ่นฟินนะครับสำหรับตัวโช้คหลังนะครับตัวตรงกลางตรงนี้ก็เป็นโลโก้ยามาฮ่าแล้วก็ พี จี วัน แบบนี้นะทุกคนชุดสีเขาจะมาสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะทุกคนชุดสีเขาจะมีตรงคอตรงนี้แล้วก็ตัวบังโคลนแล้วก็ตัว ท้องตรงนี้ซ้ายขวาแค่นั้นนะสำหรับชุดสีเขานะครับที่อื่นก็จะเป็น fairing พื้นสีดำนะครับฝั่งทางด้านขวามือก็จะมีลักษณะที่ อ่าเปลือยเครื่องแบบนี้นะทุกคนก็ฝั่งของหัวเทียนนะทุกคน ใครจะขโมยอย่าไปขโมยอ่าหัวนกกระจอกกันเด้อเนี่ยขโมยง่ายนะเนี่ยแบบนี้เนี่ยดึง <laughs> ก็สามารถถอดหัวนกกระจอกได้เลยโอ้ยเดี๋ยวจะไปชี้พงให้กระรอกอีกข้างในก็เป็นตัว เรือนลิ้นเร่งนะทุกคนก็ สามารถซ่อมง่ายนะทุกคนเพราะว่ามันโล่งๆนะตัวข้างบนก็เป็นตัวกรองอากาศซ่อกรองอากาศที่อยู่ข้างบนนะครับ ข้างล่างก็เป็นท่อไอเสีย ยิงยาวไปเลยท่อไอเสีย อ่าตอนแรกช่างเกตคิดว่าน่าจะมีเสียงที่แตกต่างกันกับตัวรุ่นฟินเพราะว่ามองดูท่อแล้วมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่าแต่พอสตาร์ทฟังเสียงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกันกับฟินเลยเสียงไม่มีความแตกต่างนะทุกคนใครที่ใช้ฟินอยู่ขับฟินอยู่ก็เป็นแบบนั้นแหละเสียงก็เป็นแบบนั้นนะสำหรับเจ้าตัว พี จี วัน นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวดัมเบรกนะทุกคนด้านหลังก็เป็นตัวดัมเบรกแบบนี้นะไม่ใช่แบบดิสเบรกนะตัวยางก็เป็นขอบสิบหกทั้งหน้าและหลังนะให้เป็นยาง ไอ อาร์ ซี แบบลุยๆบีบากแบบนี้เลยนะทุกคนเส้นนึงเนี่ยใช้แล้วคุ้มค่ามากนะ มีหลายคนที่ อยากรู้ว่ายางแบบนี้เขาดูยังไงว่ายางหมดยางหมดเดี๋ยวจะให้ดูมันจะมีจุดสังเกตอยู่นะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเราวิ่ง จนยางมันสึกกินลูกศรตัวนี้ <laughs> ก็คือยางหมดสภาพนะทุกคน อ่าสังเกตดูนะที่ตัวยางมันจะมีบอกอยู่มันจะมีตำแหน่งบอกอยู่เป็นจุดเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามเหลี่ยมตัวนี้เขาบอกว่าถ้าสึกมาถึงปลายสามเหลี่ยมตัวนี้ก็คือยาง สมควรที่จะเปลี่ยนแล้วนะสำหรับยางสไตล์ตุ่มๆแบบวิบากแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นยาง เก้าสิบทับหนึ่งร้อย ขอบ สิบหก นะเป็น ไอ อาร์ ซี นะมาจากโรงงานนะครับด้านท้ายก็เป็นออกแบบดีไซน์เป็นทรงกลมแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาแบบนี้นะอ่าไฟเลี้ยวตัวนี้จะเล็กเล็กกว่าในพวก อาร์ สิบห้า พวกนี้นะทุกคนแต่จะเป็นสไตล์ทรงหยดน้ำเหมือนกันแต่จะเล็กกว่านะครับดีไซน์มาเฉพาะในรุ่น พี จี วัน นะเหมาะสำหรับ พี จี วัน นะทุกคนไฟท้ายก็เป็นหลอดไส้ทั้งระบบนะครับถือว่า นี่คือภาพรวมหลักๆของเจ้าตัว Yamaha พี จี วัน นะคันนี้ เป็นคันแรกนะทุกคนเป็นคันแรกของสาขาแล้วก็เป็นคันแรกของช่างเกียรตินะที่มีลูกค้ามาซื้อนะก็ได้ฟังเสียงนะตั้งแต่เปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะสำหรับ All New พี จี วัน นะครับราคา หกหมื่นหกพันห้าร้อย หรือเปล่าช่างเกียรติไม่แน่ใจนะอ่าช่างเกียรติไม่แน่ใจเรื่องของราคานะแต่มีลูกค้าซื้อแล้วก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนดูว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับคันนี้เป็นสีเหลืองเบาะน้ำตาลนะก็โอเคนะช่างเกียรติว่าก็อยู่ในรถในรูปทรงนี้สไตล์นี้ พี จี วัน ก็เป็นรุ่นที่ถูกนะเมื่อเทียบกับอีกรุ่นนะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถูกแล้วก็เครื่องก็ฟินนี่แรงอึดทนอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงนะสำหรับเครื่องฟินนะครับแต่ในเจ้าตัว พี จี วัน จะได้การรับประกันที่ ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลนะครับจะไม่ได้แบบไม่จำกัดระยะทางเหมือนเจ้าตัวรุ่นฟินนะครับก็เขาเน้นในการใช้งานในรูปแบบที่ผาดโผนก็อาจจะไม่ได้รับประกันที่ยาวนานเหมือนกับตัวรุ่นฟินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดู พี จี วัน นะทุกคน พี จี วัน ก็มีลักษณะ อ่าแบบนี้แหละสวยๆแบบนี้แหละเดี๋ยววันนี้ช่างกิจมีตัวตัว เอ็น แม็กซ์ อีกคันหนึ่ง เอ็น แม็กซ์ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะทุกคนออกรถเพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะแถมทุกอย่างนะทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็ตัวประกันรถหายแถมทุกอย่างนะสำหรับ เอ็น แม็กซ์ อ่าในเดือนนี้นะเดี๋ยวช่างกิจจะทำคลิปให้ทุกคนดูนะแต่วันนี้พามาถ่ายเจ้าตัว พี จี วัน ก่อนนะค่อยจะไปทำเจ้าตัว เอ็น แม็กซ์ นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ